พามากินก๋วยเตี๋ยว ร้านวังเวงพี่น้อง พิกัดหน้าวัดป่าบ้านนาโดจ้า ชื่อร้านเพิ่นจริงๆเด้อจ้าร้านวังเวงนี่ ตอนแรกนึกว่าเพิ่นเว้าเล่นจ้าที่แท้ชื่อร้านเพิ่นอีหลีจ้าเพิ่นขึ้นป้าย แต่ว่าเพิ่นเอาป้ายลงจ้าพิกัดหน้าวัดป่านาโดจ้าพี่น้อง ติดถนนดำเลยเด้อทางเข้าบ้านเพิ่นเลยจ้า
ดูเบิ้งครับ
แซ่บอีหลีจ้าพี่น้องเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยน้ำตก
คิดถึง
ขนาดบ่ได้สั่งพิเศษได้จ้านี่ ธรรมดาก็ยังได้เยอะ
ไปเบิ้งลูกสาว
แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง
เบิ้งลูกสาวเถอะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เนื้อเปื่อยก๋วยเตี๋ยวหมู น้ำข้นน้ำใสได้เบิดจ้าพี่น้อง ขนาดบ่ได้สั่งพิเศษเด้อจ้านี่ถ้าพิเศษสิซ้ำใดพี่น้องนี่ก็เต็มถ้วยพี่น้อง
น้ำ
มาเด้อมากินน้ำกันจ้าแซ่บอีหลีพี่น้องบ่เคยมาจักเทื่อจ้าพอดีน้องเพิ่นชวนมาก็เลยมาจ้าพี่น้อง มาลองเบิ่งน้องเพิ่นมากินหลายเทื่อแล้ว มามื้อนี้มานำกันหลายคนอยู่จ้าแซ่บอีหลีพี่น้องผักแกล้มเพิ่นก็กรอบๆเลยจ้าแซ่บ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 พี่น้องพิกัดร้านวังเวง ติดถนนบ้านนาโดจ้าพี่น้องนาวัดป่ามาเลยเด้อจ้าเด้อไผอยากชิมก๋วยเตี๋ยวเนื้อแซ่บๆก๋วยเตี๋ยวหมูแซ่บๆมาได้จ้ามาได้จ้า อร่อยบอกต่อพี่น้องแซ่บอีหลีจ้า
บอกปรุงแซ่บ
แก้มกับบักพริกจีพี่น้องโอ้ยเข้ากัน
แซ่บแซ่บ
แซ่บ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 ร้านข่อยท่านได้กินพี่น้องย่างสวนหนาสวนหลังอยู่สุดยอดสุดยอด มาเด้อมาเด้อมาเด้อพิกัดบ้านนาโดจ้าร้านวังเวงย้ำย้ำคือร้านวังเวง พี่น้องนะวัดป่าบ้านนาโดจ้าแซ่บแซ่บน้ำกันจ้า